สวัสดีค่ะ EP ที่ 27 นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องมหัศจรรย์ของการสวดมนต์ เคล็ดไม่ลับเปลี่ยนเสียงของเราให้กลายเป็นยารักษาจิตใจค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเพ็กอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องเล็กๆค่ะ แต่ได้ผลมากๆ เป็นอะไรที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วช่วยให้ใจเราสงบได้อย่างรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือการสวดมนต์ค่ะ หลายคนอาจจะเคยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อยากให้ใจสงบเดี๋ยวนี้เลย แต่พอนั่งเงียบๆความคิดกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเสียงในหัวเราเปิดลำโพงเพิ่มเองโดยอัตโนมัติ ยิ่งพยายามจะนิ่ง ใจก็ยิ่งฟุ้ง ยิ่งพยายามควบคุม กลับยิ่งรู้สึกว่าถูกความคิดลากไปไกลกว่าเดิม วันนี้เพ็กเลยอยากชวนทุกคนมาทดลองมองเสียงของตัวเองในฐานะเครื่องมือเยียวยาแบบหนึ่งค่ะ ที่ทั้งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่และประสบการณ์ของหลายๆคนยืนยันตรงกันว่ามันช่วยให้ใจสงบลงได้จริง และช่วยได้เร็วมากด้วย เสียงของเราไม่ใช่แค่เสียงค่ะ แต่เป็นการสั่นที่เดินทางในร่างกายเวลาที่เราฮัมเบาๆ หรือเวลาท่องบทสวดมนต์ช้าๆ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่คำที่ออกจากปากนะคะ แต่มันคลื่นสั่นเล็กๆที่เดินทางผ่านช่องอก ลำคอ ก้องในหัวเล็กๆ และก้องในโพรงต่างๆของร่างกาย เสียงนี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันเป็นแรงสั่นเชิงกายภาพค่ะ ที่ร่างกายของเรารับรู้ได้ผ่านผิวหนังและเนื้อเยื่อรอบคอและอก และการสั่นนี้เนี่ยมันไปกระทบเส้นประสาทบางส่วนโดยเฉพาะโซนที่เชื่อมกับประสาทพาราซิมพาเทติก เพื่อส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะ พักได้แล้ว อธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ร่างกายของเราค่ะ มีเครือข่ายประสาทที่เชื่อมข้อมูลส่วนต่างๆของร่างกายขึ้นไปยังสมอง หนึ่งในเส้นประสาทสำคัญก็คือเส้นประสาทวากัส ซึ่งเป็นเหมือนสายสื่อสารที่บอกให้หัวใจ ปอด และระบบย่อยอาหารรู้สถานะของร่างกายว่าปลอดภัยหรือไม่ เมื่อสมองได้รับสัญญาณที่สื่อถึงความปลอดภัย ผลที่ตามมาก็คือสมองจะสั่งให้ร่างกายเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติเลยค่ะ ไปสู่โหมดพักฟื้น หัวใจจะเต้นช้าลง ลมหายใจจะค่อยยาวขึ้น กล้ามเนื้อจะค่อยคลายตัวลง ลำไส้เริ่มทำงานเป็นปกติ และความรู้สึกตึงเครียดจะลดลงค่ะ ใจเราจะอ่อนนุ่มขึ้นเหมือนมีมืออุ่นๆมาวางไว้บนกลางอก มีหลายงานวิจัยค่ะที่ใช้เครื่องมือวัดคลื่นสมอง วัดกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในสมองเวลาที่เราสวดมนต์แล้วพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของคลื่นอัลฟาทีตาและบางงานพบเดลต้าในช่วงท้ายๆด้วย ซึ่งเป็นคลื่นที่มักเชื่อมโยงกับความผ่อนคลายลึกและการฟื้นฟูระบบประสาทค่ะ ทำไมการสวดมนต์ถึงทำให้ใจสงบได้อย่างรวดเร็ว อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของเพกเองที่ผ่านมานะคะ ถ้าใจเราฟุ้งมากๆเนี่ย การนั่งสมาธินิ่งๆเงียบๆ มันเหมือนเราถูกปล่อยกลางถนนที่รถวิ่งมาเร็วจัดเลย ความคิดในหัวจะผุดขึ้นมาเร็วมาก ทำให้ในหัวของเพกเนี่ยฟุ้งไปหมดเลย มันจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกระโดดจากเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพกเริ่มสวดมนต์หรือฮัมเสียงเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนมีราวไว้ให้จับให้เกาะ เพราะเสียงอะค่ะทำหน้าที่เป็นจุดยึดให้เพกให้สมองมีงานเล็กๆทำให้ไม่โดนความคิดฟุ้งซ่านดูดออกไปเหมือนเดิมซึ่งปรากฏการณ์นี้ค่ะ มีงานวิจัยในต่างประเทศพบว่าการสวดมนต์ภาวนาแบบมีเสียงที่มีจังหวะคงที่เนี่ย มันทำให้ระบบประสาทเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายได้รวดเร็วในช่วง 3-5 นาทีแรกค่ะ ก่อนจะไปกันต่อ เพชรอยากพูดกับใครก็ตามค่ะ ที่เคยผ่านเรื่องยากๆมาในชีวิต บางคนเคยเจอเหตุการณ์ที่ร่างกายจดจำแบบลึกมากจนบางทีไม่รู้ตัว หรือบางครั้งพอหลับตานั่งนิ่งๆเงียบๆใจกลับเต้นแรงขึ้นมาเฉยๆ หรือมีภาพบางอย่างผุดขึ้นมาแบบวูบๆ สิ่งนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ เป็นเรื่องที่ปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เพชรอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ผิดปกตินะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของคุณเลยค่ะ ร่างกายของคุณกำลังทำงานในแบบของมันเพื่อปกป้องคุณ มันจำเป็นต้องตรวจสอบก่อนว่าปลอดภัยไหมก่อนจะอนุญาตให้ตัวเองผ่อนคลายได้ค่ะ เพราะแบบนี้นี่เองการสวดมนต์เนี่ยจึงเป็นวิธีที่เพกแนะนำมากๆสำหรับคนที่มีบาดแผลทางใจนะคะ เพราะ1เสียงของตัวเราเองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหลักยึดที่ปลอดภัยค่ะ และแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีตัวตน ตัวของเราร่างกายของเราอยู่ตรงนี้ สร้างขอบเขตไม่ให้เราหลุดลอยไปในความคิดความทรงจำหรือภาพในอดีตค่ะ 2. การสวดมนต์เป็นการกระตุ้นระบบประสาทแบบอ่อนโยนค่ะ 3. เสียงจะช่วยปกป้องไม่ให้เราจมดิ่งเข้าไปในความเงียบลึกเกินไป เพราะบางครั้งอะค่ะ ความเงียบเป็นพื้นที่ที่คนมีบาดแผลทางใจรุนแรงเนี่ย อาจจะยังไม่พร้อมจะเข้าไปอยู่โดยลำพังนะคะ เวลาเราพูดถึงคำว่าสวดมนต์นะคะ หลายคนจะนึกถึงภาพบทสวดปริตยาวๆ หรือท่องบาลีที่จำยากๆใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การสวดมนต์ในมุมมองของงานวิจัยด้านสมองและประสาทวิทยาค่ะ รวมถึงในมุมมองของการเยียวยาจิตใจเนี่ย มีความหมายที่กว้างและง่ายกว่านั้นมากค่ะ ถ้าพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือการสวดมนต์ในยามที่เพชรจะพูดถึงนี้เนี่ย คือการใช้เสียงที่มีรูปแบบหรือจังหวะซ้ำๆ เพื่อช่วยให้ใจนิ่ง และระบบประสาทเข้าสู่ภาวะปลอดภัย จะเป็นการใช้คำ เสียง หรือทำนองใดๆก็ได้ค่ะ ที่เราตั้งใจท่องซ้ำอย่างมีสติ เพื่อให้สมองมีจุดยึด และให้ร่างกายรู้ว่าปลอดภัยพอจะผ่อนคลายได้ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นบทสวดศาสนาก็ได้ค่ะ และไม่จำเป็นต้องยาวด้วยนะ จริงๆแล้วบทสั้นๆ หรือคำคำเดียวค่ะ มันมีพลังมากพอจะทำให้ระบบประสาทกลับมาผ่อนคลายได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างรูปแบบที่เรียกว่าการสวดมนต์ได้แก่ คำสั้นๆคำเดียวเช่น โอม พุทโธ วลีสั้นๆ เช่น ขอให้ใจฉันสงบ ฉันปลอดภัย การทำเสียงแบบไม่มีคำพูด เช่นคำว่า อื แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสวดมนต์ได้เช่นกันนะคะ ส่วนถ้าใครสะดวกสวดมนต์เป็นบทยาวๆที่ตัวเองถนัดเนี่ย ที่ตัวเองชอบก็ได้เหมือนกันค่ะ เช่นคาถาชินบัญชร บทสวดอิติปิโส คาถาเงินล้าน หรือจะสวดเป็นภาษาไทย ภาษาบาลี หรือภาษาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะ เพราะถ้าดูในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะ และมุมมองการเยียวยาเนี่ย ร่างกายมันไม่ได้แยกแยะว่าบทที่เราสวดเป็นบทบาลีหรือภาษาอังกฤษ หรือภาษาอะไรเลย เพราะร่างกายสนใจแค่จังหวะที่สม่ำเสมอค่ะ ความตั้งใจในการสวด และเสียงสั่นเบาๆที่เคลื่อนไหวในลำคอ หน้าอกและกะโหลกของเรา แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับให้ระบบประสาทเริ่มเข้าสู่โหมดพักฟื้นแล้วค่ะ ซึ่งจากประสบการณ์ของเพชรค่ะ อยากแนะนำให้ทุกคนลองสวดบทสั้นๆดูนะ เพราะข้อดีของการสวดบทสั้นๆหรือเสียงเดียวในการสวดมนต์ก็คือ มันเข้าถึงง่ายมากค่ะ ไม่ต้องจำยาว ไม่ต้องกังวลว่าจะสวดผิด ช่วยให้เราโฟกัสได้ดีค่ะ และสมองไม่ต้องประมวลผลเนื้อหาเยอะแยะเนาะ แล้วมันก็ยังทำให้เรารู้สึกอ่อนโยน ปลอดภัยสำหรับคนที่มีบาดแผลทางใจค่ะ เพราะถ้ายิ่งเราสวดบทยาวๆเนี่ย บางครั้งเนื้อหาในบทสวดอาจจะไปกระตุ้นความทรงจำเชิงลบที่ผูกโยงกับศาสนา ครอบครัว หรือความกดดันในอดีตได้ค่ะ นอกจากนี้บทสั้นๆเนี่ยยังใช้ได้ทุกที่นะ แม้ในที่คนเยอะแค่เราฮัมคำคำเดียวในคอค่ะ ก็ทำให้เราเยียวยาตัวเองได้แล้วเนาะ และที่สำคัญบทสวดสั้นๆเนี่ยช่วยให้เรามีหลักยึดค่ะ หรือมีราวจับทางใจได้มากกว่าตอนที่ใจเรากำลังฟุ้งซ่านหรือฟุ้งมากๆนะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ค่ะ เรื่องข้อดีต่างๆเนี่ย เพชรแค่อยากต้องการบอกว่าการสวดมนต์ขอเน้นย้ำว่าในแง่มุมของการเยียวยานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องยาวหรือไม่ต้องจำได้หมดเสมอไปค่ะ แต่อย่างที่บอกถ้าใครถนัดแบบยาวหรือมีบทสวดที่ชอบอยู่แล้ว อยากจะสวดก็ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนจบ EP นี้ไป เพชรทำสคริปต์การสวดมนต์ไว้ให้ทุกคนได้ลองไปฝึกสั้นๆ ใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกไปพร้อมๆกันดูนะคะ โดยก่อนเริ่มขอให้คุณหาที่นั่งสบายๆ หลังตรงเล็กน้อยค่ะ ถ้าสะดวกให้วางเท้าลงบนพื้นนะ เพื่อจะได้รู้สึกว่าร่างกายเชื่อมโยงกับพื้นนะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายระหว่างการฝึกอะค่ะ ให้หยุดได้เสมอ การฝึกนี้เป็นการฝึกเพื่อความผ่อนคลายไม่ใช่การบังคับนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หายใจช้าๆ 2-3 รอบค่ะ สูดลมหายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นไว้นับ 1 2 แล้วปล่อยออกมาช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 6 ให้ลมหายใจออกยาวกว่าตอนเข้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ ตอนนี้ให้เอามือวางไว้บนอกค่ะ หรือท้องเบาๆ เพื่อรับรู้การสั่นสะเทือนที่จะตามมา ให้รู้สึกถึงการยกตัวขึ้นลงของหน้าอกเมื่อหายใจนะคะ เปล่งเสียงฮัมเสียงยาวๆ ช้าๆ ตอนหายใจออกค่ะ เพชรขอใช้คำว่าโอมนะคะ ส่วนตอนที่ทุกคนไปฝึกเองจะใช้คำสั้นหรือคำอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณชอบนะ อาจจะเป็นคำว่าสงบหรือปลอดภัย ออกเสียงให้ยาวพอที่คุณจะค่อยๆหายใจออกจนหมดค่ะ ลองทำซ้ำประมาณ 6-8 ครั้งแบบช้าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกแล้วเปล่งเสียงตามเพลงเลยค่ะ โอม โอ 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 เน้นย้ำกันอีกครั้งนะคะ ตอนฝึกให้เราหายใจเข้าลึกๆนะ แล้วตอนหายใจออกค่ะ ให้เราเปล่งเสียงคำว่าโอม ยาวๆจนสุดลมหายใจเลยนะคะ ระหว่างที่เราทำเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการสั่นสะเทือนที่คอค่ะ หน้าอก และมันจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่น คลายจากอาการตึง และรับรู้ได้ว่าการเต้นของหัวใจของเราค่อยๆช้าลงค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นการท่องแบบซอฟต์ๆนะคะ สั้นๆ แต่สม่ำเสมอ โดยเพชรจะเปลี่ยนคำดูค่ะ เป็นคำว่าผ่อนคลายนะ เรามาลองดูกันเลยค่ะ ท่องซ้ำๆสัก 1-2 นาทีต่อเนื่องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ผ่อนคลาย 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 หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวค่อยๆหยุดการเปล่งเสียง แล้วอยู่เงียบๆสักพักหนึ่งนะคะ สังเกตลมหายใจและการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตัดสินนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจบนะคะ ให้ทุกคนสูดลมหายใจเข้าลึกๆหนึ่งรอบค่ะ แล้วปล่อยออกมาช้าๆ ขอบคุณตัวเองที่ให้เวลาร่างกายและจิตใจของเราได้พัก และเราอาจจดบันทึกสั้นๆค่ะ ว่าเรารู้สึกยังไงหลังจากที่ทำเก็บเอาไว้นะคะ เพื่อเก็บไว้ย้อนสำรวจดูตัวเองนะคะ เคล็ดลับการฝึกให้ได้ผลค่ะ การเลือกใช้คำที่จะมาเป็นบทสวดของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคำหรือวลีที่มีความสวยงามทางเสียงนะคะ เพราะการเยียวยาที่ได้ผลสำคัญอยู่ที่จังหวะและการสั่นสะเทือนภายในร่างกายค่ะ การเลือกใช้คำที่รู้สึกปลอดภัย ถ้าคุณผูกพันหรือชอบบทสวดไหนในศาสนานะคะ ก็สามารถใช้บทนั้นได้เลย แต่ถ้าไม่มีบทสวดประจำเนี่ย ก็ใช้คำสั้นๆ อย่างคำว่าสงบ ผ่อนคลายก็ได้เช่นกันค่ะ ขอให้แบ่งเวลาในแต่ละวันค่ะ อาจจะเริ่มจากประมาณ 3-5 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ มาลองสวดมนต์ดูจะให้ผลดีกว่าสวดยาวๆ แล้วหายไปหลายวันค่อยกลับมาสวดใหม่นะคะ เพราะหัวใจของการเยียวยาที่ได้ผลนะคะ อยู่ที่การทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะ ทุกคนลองไปฝึกดูนะคะ ถ้าช่วงไหนเหนื่อย ใจฟุ้ง คิดไม่หยุด ขอให้คุณจดจำไว้อย่างหนึ่งค่ะว่า คุณไม่จำเป็นต้องนิ่งให้ได้ทันที แค่กลับมาหาเสียงของตัวเองสักคำ สักลมหายใจก็ถือว่าคุณได้ดูแลหัวใจตัวเองแล้วค่ะ ที่สำคัญเสียงเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด และมีพลังที่จะพาเรากลับสู่ความสงบได้ไว เมื่อเรารู้จักใช้มันเป็นเครื่องมือ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย